เกลียดตอนเป็นแบบนี้จริงๆเลย โอ้โอ้โอ้ วันนี้มันทั้งร้อนทั้งชื้น โอ้ย
เป็นอะไรไปนะพี่ชายฮะแค่ผลไม้สองลูกไม่เห็นต้องตามมาเลยนี่ <laughs> โอ้ย
เฮ้ย ใครบอกให้นายเข้ามาในบ้านฉันโดยไม่ได้รับเชิญ
ใคร ไว้อธิบายทีหลังนะว้าย
กองฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนายสักหน่อยดูบ้านฉันสินายทำลายมันจำได้ไหม เฮ้ยฉันยังพูดกับนายไม่จบเลยนะ เกิดอะไรขึ้น บ้านฉัน
ไม่นะไม่ผลไม้กว่าจะได้มามันยากมากเลยนะปะโถย
ฉันขอเตือนนายออกไปซะ ไม่หยุดนะ นายกำลังทำลายบ้านที่เหลือของฉัน
ว้าย อีกแล้วรู้ไหมว่านายเก่งจริงๆนะพี่ชาย
หยุดอยู่ตรงนั้นเลย นาย ยังจะหัวเราะอีกดูบ้านแสนสวยของฉันสิ นี่ไม่ใช่เรื่องตลกฉันไม่มีบ้านอยู่แล้ว
อย่าอารมณ์เสียสิพี่ชายก้องเขาทำแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละแค่ยอมไปก็พอว้ายอุ้ยอุ้ย คราวนี้ก้องก่อปัญหาอะไรอีกเหรอ
มันเป็นความผิดนายรู้หรือเปล่า นายเป็นคนพากล้องมาที่นี่
ไม่นายเข้าใจผิดแล้วพวกฉันเป็นเหยื่อนะ นั่นก้องคิดทำอะไรของเขาอ่ะ
หินก้อนยักษ์เหรอ
เฮ้ยพวกนี่ไม่ใช่เวลามาเล่นเกมหรอกนะ
โอ้ไม่
กองโอ้นี่คิดจะทำอะไรเนี่ย จบไม่สวยแน่รีบเพ่นดีกว่า
เอ้ คิดว่าจะหนีรอดอย่างนั้น
ฉันบริสุทธิ์ ก้องเป็นคนผิด
เฮ้ยฟังให้ดีนายมีทางเลือกสองทางหนึ่งซ่อมบ้านให้ฉันหรือสองนายมาเป็นทาสของฉันตลอดชีวิต
แต่บ้านนายใหญ่มากฉันซ่อมไม่เป็นด้วย
งั้นนายเลือกที่จะเป็นทาสของฉันใช่ไหม
อย่าไปเป็นทาสนี่ล้อกันเล่นใช่ไหมคือขอเวลาตัดสินใจนิดนึงนะ
ก็ได้แต่ถ้านายไม่สร้างบ้านใหม่ให้ฉันนายก็ต้องมาเป็นทาสฉันชั่วชีวิตเข้าใจ ฮึ
ครับผม เฮ้ยนี่เป็นเพราะนายฉันอาจจะต้องเป็นทาสของใครไปตลอดชีวิตเชียวนะอย่ามาเมินฉันเหมือนที่นายชอบทำเป็นประจำสิจริงจังหน่อยพี่ชายนายต้องช่วยฉันสร้างบ้านให้ใครนะฉันขอร้องล่ะนะว้าย ได้ผล เจ้าตัวแสบจะมาช่วยฉันจริงๆขอบใจพี่ชายนายเยี่ยมที่สุดเลย สุดยอดมากเยี่ยมเลยพี่ชาย
สร้างเร็วขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
แล้วคิดว่ายังไงบ้างล่ะฉันว่ามันดูอบอุ่นนะท่านไคอย่างที่ขอเลยฉันมีบางอย่างต้องทำแล้ว
เดี๋ยว มันก็ใช้ได้อยู่หรอกนะแต่ถ้าให้เวลากองหน่อยต้องสวยกว่านี้แน่
เฮ้ยนี่จะพูดอะไรกันแน่ฮะ
ที่จะบอกก็คือถ้านายอยากจะสร้างบ้านใหม่ทำไมไม่สร้างหลังสวยๆจนใครก็อยากมาเยี่ยมดูล่ะ
นี่ท่านใครท่านเหงาใช่ไหมก็เลยอยากให้คนมาหานะฮะ
เอาเปล่าสักหน่อยนะ
ฉันเข้าใจอย่ามาทำซึนฉันรู้ดีว่าท่านต้องการอะไร
จริง
วายอย่าทำให้ฉันกลัวสิทำแบบนั้นคนก็กลัวกันหมดนะนั่นอาจทำให้นายไม่มีเพื่อนนะ
ว่าไงนะ
จริงนะพี่ชายนายต้องเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นเขาคิดกับนาย ได้ฮะแล้วนายรู้ว่าเราจะช่วยเขายังไงเหรอก้อง
อ๋อ
เฮ้ยเขาขโมยเห็ดของเราอ่ะ
หยุดเขา จะไม่ชอบแผนนี้เลยบ้าจริง
โอ้โห เออ นี่มัน เออ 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 นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ยัง มีอีกนิดหน่อยให้ทำแต่ว่าเกือบเสร็จแล้วล่ะ
เสร็จงั้นเหรอฮะ ก้องพาพวกนี้มาทำไม
คือ ฉันว่าก้องคงจะหาเพื่อนมาให้นายนะเงี้
เฮ้รู้ไหมทำไมฉันถูกพามาที่นี่
เหมือนก้องพาทุกคนที่รู้จักมาที่นี่เลย
แล้วไม่มีใครรู้เหตุผลด้วย
เรารีบเข้า เงียบๆด้วย
อย่าผลักฉัน
เฮ้ยไปด้วยคนดิ
ทุกคนหายไปไหนกันหมด โอ้ยแม้แต่เพื่อนในน้ำก็หายไป
ได้กลับบ้านแล้วบายขอบใจอีกครั้ง
จริงด้วยพวกเขาไปหมดแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่ชาย เราจะบอกกับใครยังไงดี ท่านใคร
ไม่เป็นไร
แน่ใจนะแต่ก้องพาสัตว์ตัวอื่นๆมาที่นี่ได้นะ
ฉันไม่อยากบังคับให้ใครมาเป็นเพื่อนฉันอยากให้สมัครใจ
โอ้โห นายเป็นอะไรไปฉันไม่เคยเห็นนายเป็นแบบนี้มาก่อนเลย
ฉัน เรื่องก็คือว่า เมื่อคืนฉันได้ยินสัตว์พวกนั้นพูดกันตอนที่หนีไป
ค่อยเดินนะ
พวกเขาจะไปไหนกัน
ทำไมพวกเราถูกบังคับให้เป็นเพื่อนกับคนที่ไม่อยากล่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นน่ะดูเจ้าไคสิอันตรายจะตายไปอ่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยอันตรายอะไรอ่ะ
ก้องคงสงสารเจ้าขี้แพ้คนเนี้ยแล้วก็พาพวกเรามาที่นี่
มันคงจะดีกว่าถ้าฉันไม่มีเพื่อนปล่อยฉันไว้ลำพังเถอะ
อ้าวพูดถึงเรื่องนี้ฉันคงทำร้ายความรู้สึกเขา
พวกเขาก็คงไปด้วย อย่างน้อยก็สงบดีที่อยู่บนนี้คนเดียว มั้งนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมนาย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สิ่งที่นายควรจะรู้เกี่ยวกับก้องก็คือเขาไม่เคยยอมแพ้
ให้ทุกคนกลับไปเดี๋ยวนี้เลยไป
คงจะยากแล้วล่ะพี่ชาย มีเพื่อนมากมายกำลังมาฮ่านั่นไงกำลังมาแล้ว
นั่นมัน
เห็นไหมคราวนี้นายก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วนะพี่ชาย ถึงจะอยากก็เหอะ ดูสิเขามีความสุขจนร้องไห้เลย
ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันก็แค่ช็อกไม่อยากเชื่อว่านายจะบ้าขนาดนี้
โอ้ยโอ้ยแล้วเหนื่อยสุดๆ นี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะ
ไม่ นายต้องวิ่งไปอีกเพื่อน หรืออยากจะเจอกับกองเหรอฮะ
โอ้ย
น้ำมันอุ่นไปหน่อยนะ
ป๊าป๋าเราต้องอยู่ที่นี่ ได้ยินที่ก้องบอกแล้วนี่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหยุดพอได้แล้วพวกเธอทำฉันปวดหัว
สนุกจังเลย
มารถบัสก็ตายเลยนะแวะตายเลยนะ ดูโคกหลงนากันเนี่ย เฮ้ยถูกใจแล้วไปจับแล้วไปแล้วมานี่แล้ว
ถ้าคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าเลี้ยงไม่ดูนะ
อร่อยจริงๆเลย นายเหลือกอง ไม่ทันสังเกตเห็น โอ้ยเห็นเลย โอ้ กอง นายตัวเล็กไปจนฉันมองไม่เห็นเลยอะ
บอกง่ายเลย บอกง่ายใช่ไหม นั่งกับยาย นั่ง
อาหารกับผู้ป่วย IBD ส่วนใหญ่ผู้ป่วย IBD ไม่ทราบว่าอาหารกลุ่มใดที่ ควรรับประทาน หรือกลุ่มใดที่ควรหลีกเลี่ยง ซึ่งอาหารที่รับประทานนั้นอาจมีความสัมพันธ์กับโรค IBD อาจจะกระตุ้นให้แค่มากขึ้น
อะไร
หรือสามารถทำให้ลำไส้ของเราอักเสบและแย่ลงเรื่อยๆ หากไม่เลือกรับประทานให้เหมาะสม สาเหตุที่อาหารมีส่วนในการดำเนินโรคนั้นเนื่องจากอาหารจะส่งผลต่อชนิด
ไปดูช่องตัวเองนี่มีผู้ติดตามกี่คนแล้วดูดิ
และจำนวนจุลินทรีย์ประจำถิ่นในลำไส้หรือไมโครไบโอ ตา
เมื่อกี้คือ
ซึ่งจุลินทรีย์บาง
เฮ้ยอัดวิดีโอหน้าจออยู่อะ
ชนิด จะมีการสร้างสารที่กระตุ้นอักเสบ
ดิ นะ
หรือช่วยลดการอักเสบในลำไส้ได้
ไม่ใช่ไหนแหมอัดวิดีโอหน้าจออยู่เหรอ
แต่ว่า
อัดอยู่ อยากอัดยูทูบมา อัดยูทูบมา
อาหารไม่ใช่สาเหตุเดียวของการเกิด หรือการกำเริบของโรค โรค IBD ยังจำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยยาที่ถูกต้องเหมาะสม
อยากดูคลิปตัวเอง อยากดูคลิป
แต่การปรับการรับประทานให้ถูกต้อง ก็มีส่วนช่วยลดความจำเป็นในการใช้ยาลง โดยแบ่งประเภทอาหารออกเป็น2กลุ่มคือ
กดลงตรงไหน
กลุ่มที่ควรรับประทาน แบ่งได้3ประเภท ได้แก่ 1. ประเภทเนื้อสัตว์ ควรเลือกรับประทานเนื้อปลา โดยเฉพาะปลาทะเลที่มี N3 Polyunsaturated Fatty Acid มาก รับประทานเนื้อไม่ติดมัน เช่น เนื้ออกไก่ 2. ประเภทกรดไขมันไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว
พี่
น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน
พี่
3. ประเภทผักและผล